ส่วนทางแบงก์ชาตินะครับก็ขอความร่วมมือทุกธนาคารครับเข้าไปดูการแลกเงินธนบัตรใบละ100 บาท500 บาทและ 1,000 บาทไม่ให้มีความผิดปกตินะครับเพราะว่าใกล้เข้าสู่การเลือกตั้งเรื่องนี้ทางคุณวิทัยรัตนากรผู้ว่าแบงก์ชาติปาฐกถาพิเศษในงานสัมมนาโดยระบุนะครับว่าเรื่องมาตรการป้องกันการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในช่วงการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้น แบงก์ชาติได้ทยอยหนังสือส่งหนังสือไปยังแบงก์พาณิชย์นะครับแล้วก็ยังมีส่งไปที่แบงก์รัฐทุกแห่งเพื่อขอความร่วมมือในการตรวจสอบความผิดปกติของการแลกเงินที่เกิดขึ้นในช่วงการเลือกตั้งครับ สำหรับลูกค้าที่มาขอแลกเงินที่มีมูลค่ามากกว่า 1-3 ล้านแล้วขอแลกเป็นธนบัตรใบละ100 500 1,000 บาทก็ขอความร่วมมือนะครับเพราะว่าปัจจุบันแบงก์ชาติยังไม่มีอำนาจในการไปกำหนดห้าม จึงมีความจำเป็นที่ต้องขอความร่วมมือกับแบงก์พาณิชย์และแบงก์รัฐเข้าไปดูแลก่อนซึ่งถ้าเป็นธุรกรรมที่เห็นว่าผิดสังเกตจริงๆหรือว่าต้องสงสัยจริงๆก็ขอความร่วมมือรายงานมายังแบงก์ชาติเพื่อที่จะตามเข้าไปดูแลต่อไปครับ
ความร่วมมือเราจะมีหนังสือขอความร่วมมือไปกับธนาคารพาณิชย์ ธนาคารรัฐทุกแห่งนะครับก็ขอความร่วมมือเรื่องของการแลกเงินที่อาจจะผิดปกตินะครับขอให้เข้าไปดูว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องสงสัยไหมนะครับเราอาจจะยังไม่มีอำนาจ ที่ไปกำหนดห้ามเลยว่าคนมาขอแลกเงิน1ล้าน2ล้าน3ล้านแล้วเอาแต่เงิน แบงค์ร้อยแบงค์500เราอาจจะไม่มีอำนาจปัจจุบันที่ห้ามทำเช่นนั้นนะครับอันนี้แต่ว่าช่วงนี้อย่างน้อยก็ขอความร่วมมือให้แบงค์พาณิชย์สถาบันการเงินเนี่ยเข้าไปดูแลนะครับดูแลถ้าอันไหนมันเป็นธุรกรรมที่เห็นแล้วว่าผิดสังเกตจริงๆนะครับต้องสงสัยจริงๆนะครับก็ขอให้รายงานเรานะครับเราก็จะตามเข้าไปดูต่อนะครับระยะกลางๆก็อีกไม่กี่เดือนก็จะพยายามแก้กฎหมายแก้ประกาศเรานะครับให้เราสามารถเข้าไปป้องปรามในส่วนนี้ได้